น้ำค่ะคุณผู้ชาย
ฉันว่าฉันจะออกไปซื้อของทำบาร์บีคิวให้ลูกๆกิน
น้ำค่ะคุณผู้ชาย
ทำอะไรกันอยู่คะ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับ พอดีว่า ผมกำลังสั่งงานกิฟไว้ไปทำความสะอาดห้องนอนของเราในตอนที่เราไม่อยู่ เพราะผมกลัวว่า กิฟจะเข้ามาในตอนที่เราสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่
จะบ้าเหรอคะที่รัก คุณไม่อายเด็กเขาบ้างหรือไงคะ
จะอายทำไม ก็ผมรักของผมอย่างนี้นี่ครับ
เออที่รักคะ วันนี้เป็นวันหยุด ฉันว่าฉันจะออกไปซื้อของทำบาร์บีคิวให้ลูกๆกิน ที่รักอยากได้อะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าคุณจะให้ผมไปด้วยไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านนี่เอง อีกอย่างหนึ่งที่รักก็ต้องวิดีโอคอลคุยกับลูกค้าไม่ใช่หรอคะ อยู่บ้านเคลียร์งานเถอะค่ะ
ใช่สิ ผมลืมไปเลย
เออกิฟ เดี๋ยวเธอไปกับฉันนะ ไปช่วยฉันถือของหน่อย
คุณผู้หญิงคะ คือ หนูปวดหัวมากเลยค่ะ อาจจะไปไม่ไหว อากาศข้างนอกมันร้อน หนูกลัวจะเป็นลมค่ะ
เอางั้นเหรอ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปเองก็ได้ เอาไว้ถ้าฉันกลับมาแล้ว เธอค่อยมาช่วยฉันเตรียมของนะ ที่รักคะงั้นฉันไปก่อนนะคะ
ขับรถดีๆนะครับ
ค่ะ
ขอโทษนะคะคุณผู้หญิง
เฮ้ย ลืมกุญแจอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยฉันขี้ลืมจริงๆเลย นี่คุณทำอะไรกันอะ นัด นี่คุณกล้าทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง นี่มันเตียงของเรานะ
ผมขอโทษพิมพ์
คุณผู้หญิงคะ ขอโทษนะคะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ หนูรักคุณผู้ชายค่ะ
รักงั้นเหรอ แกนี่มันหน้าด้านจริงๆ กล้ามานอนกับผัวของฉันบนเตียงฉัน แถมยังกล้ามาบอกรักผัวฉันต่อหน้าฉันอีก เก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้
หนูไม่ไปไหนทั้งนั้น หนูจะอยู่ที่นี่กับคุณผู้ชายค่ะ
ถ้าแกไม่ไป ฉันจะให้ตำรวจมาลากคอแกไปเดี๋ยวนี้
คุณคะ หนูไม่อยากไปอยู่ที่อื่น คุณช่วยหนูหน่อยนะคะ
คุณครับ อย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยถือว่าผมขอร้อง
ได้ ฉันจะถือว่าเห็นแก่ลูกแล้วกัน เพราะว่าฉันเองก็ไม่ได้อยากให้ลูกมันรับรู้ว่าพ่อเขาได้ทำอะไรเร็วๆไว้บ้าง แต่คุณต้องเลิกยุ่งกับมัน เราไล่มันออกจากบ้านเราไปซะ
หนูเอาเงินนี่ไปอยู่ที่อื่นก่อนนะ ไว้คุณผู้หญิงใจเย็นเมื่อไหร่ แล้วผมจะไปหานะ
หนูรักคุณนะคะ คุณไปหาหนูบ่อยๆนะคะ
พิมพ์ครับ ผมขอโทษ
ที่ผ่านมา ไม่ว่าคุณจะไปมีเล็กมีน้อยข้างนอกบ้าง ฉันไม่เคยว่า แต่ครั้งนี้คุณกล้ามานอนกับคนรับใช้ในบ้านของเรามันเกินกว่าที่ฉันจะให้อภัยคุณได้ ฉันจะพาลูกๆไปนอนที่บ้านแม่ แล้วฉันจะนัดวันหย่ามาให้คุณนะคะ แล้วเจอกันที่อำเภอค่ะ
คุณอย่าคิดมากเลยนะคะ ยังไงคุณก็ยังมีหนูอยู่นะคะ
ผมแค่เป็นห่วงลูกๆของผม ผมไม่อยากให้ครอบครัวของผมต้องแตกแยก
เลิกเศร้าเถอะนะคะ เรามามีความสุขในที่ของเรากันดีกว่าค่ะ
เราไม่ควรให้โอกาสกับผู้ชายที่เจ้าชู้ เพราะถึงยังไงเราก็เปลี่ยนสันดานของคนไม่รู้จักพอได้หรอก